จริงๆแล้วผู้ชายก็แต่งหน้าได้ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นแล้วมันไม่ควรมีเพศสภาพหรืออะไรมากั้นเลยอะทนมากใช้ดีมาก
อ่า จริงคุม
ติดทนไหม
ทน
ไม่ได้คิ้ว
ผู้หญิงขาดคิวไม่ได้อยู่
แล้ววันนี้ก็คือใช้หรือเปล่าคะ
ใช้มาใช้จริง
ดีมากคือ
ทนรอดชอบ
ชูว่ามันติดทนทุกรุ่นผู้ชายทาปากหรือแบบ
ชมพูนิดนิด
สมมติไปเดทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคนคลิปนี้พิเศษมากเนื่องจากว่าขวัญนะคะมีแขกรับเชิญพิเศษแล้วก็ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ขวัญมา staycation ย้ายที่ทำงานปกติขวัญก็จะทำงานที่บ้านใช่ไหมครั้งนี้คือเรามาอยู่ที่คิมตันมาลัยนะคะเราก็เลยชวนเพื่อนที่เป็น expert กูรูโรงแรม
ว่าไป
ทั่วกรุงเทพ
ว่าไป
จากช่องไหนคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับต้นปาล์มนะครับจากช่องหนีร้อนไปนอนโรงแร้ม
เย ก็คือขวัญเนี่ยติดตามดูเพื่อนนะคะคือเพื่อนก็จะเป็นคนแบบเหมือนแกชอบแบบไป review โรงแรมในกรุงเท่พ
ใช ชอบไปนอน staycation เปลี่ยนบรรยากาศที่นอนอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ก็เลยชวนเพื่อนมาที่คิมตันนะคะแต่ว่าชวนมาดูมันก็จะดูไม่มีอะไร
อืม มันก็ธรรมดาไปใช่ไหมอ่ะ
อ่าใช่เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเวลาที่เรามานอนโรงแรมเนี่ยอย่างขวัญนะก็เป็นคนที่แบบของเยอะเป็น beauty blogger ใช่ป่ะเราก็จะมี makeup เยอะมากเราเอาอะไรมาบ้างในการมา
อืม อืม
staycation แล้วเราก็อยากจะมารู้ของคุณต้นปาล์มนะคะว่าพกอะไรมาบ้างคือด้วยสไตล์แบบ
ความเป็นผู้ชายใช่ไหมอ่า
อ่าเป็นผู้ชายแต่ก็มีความแต่งหน้าเพื่อเสริมลุค
แต่งหน้ามากกว่าผู้ชายแต่ไม่ถึงผู้หญิงอ่าอย่างเงี้ยดีกว่า
อืม อ่ะ โอเคแล้วเราก็จะมาดูกันว่าเพื่อนเนี่ยแต่งหน้ายังไงเพราะว่าก็จะได้เทคนิคเผื่อใครเป็นผู้ชายแล้วอยากจะไปแต่งตามเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นอะไรว่าไปเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะมาดู base makeup กันก่อน
อืม ครับ เริ่มจากรองพื้น
รองพื้นอ่ะต้นปาล์มก่อนเลย
ต้องมาอันดับหนึ่ง ใช้ของ Q-Press นะครับผม
Ivory Snow
ใช่เบอร์ เอ็น สอง นะครับ
รุ่นใหม่ล่าสุดอันเนี้ยคือทนมากใช้ดีมาก
จริงดีอ่ะพูดไงว่าแค่ดีคุม
คุมมันไหมอันเนี้ย ติดทนไหม
ทนเอาอยู่ทั้งวัน
คือขวัญนะ คือแกคนผิวหน้าเป็นยังไงก่อนแห้งมันผสม
ผสม
อืมส่วนตัวขวัญหน้ามันก็รู้สึกว่าใช้อันเนี้ยก็ทนเหมือนกันแต่อาจว่าผ่านไปทั้งวันเราใส่หน้ากากเนี่ยมันก็จะมีติดบ้าง
นิดหน่อยอ่านะครับ
นิดหน่อยนะคะ ส่วนของขวัญนะคะเป็น NARS Sheer Glow คือจะบอกว่ามาจากงาน Eve and Boy ที่มันลดเยอะมากแต่ว่า NARS ก็คือลด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเขาลดสูงสุดที่เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้ก็คือฉลองครบรอบ
อืม
สิบหก ปีด้วยทุกคนก็ไปดูกันได้อันนี้ก็จะเป็นเหมือน sheer sheer ผิวๆหน่อยแต่คือมันก็ติดทนนะด้วยความที่เราหน้ามันเราก็จะเซตแป้งเรามาดูแป้งมีไหม
อ่าแป้ง
แป้งฝุ่นก่อนละกันมีปะเฮ้ยอันนี้ดีมาก
จริงๆผู้ชายใช้ใช่อันนี้คือติดมากบอกเลย
อันนี้ใช้ดีมากขวัญก็เคยใช้
ตัวเดียวคือเอาอยู่หลังทำงานเราไม่ได้ไปเจอใครต่อเนี่ยอันนี้คือเอาอยู่เลยคือชอบใช้มากก็คือ
อืม อ่ะ แล้วมันมีสีนิดๆด้วยนะ
ใช้มี glitter เบาๆ
ใช่มันทำให้หน้าดูแบบผ่องๆขวัญเคยเอามาเทใส่กระปุกแล้วเอามาใช้เหมือนกันแบบเออใช้กับแปรงอะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบลุคที่ใสขึ้นแต่ถ้าเกิดใครที่แบบง่ายๆก็แบบเทใส่มือแล้วก็ทาเลย
อืม นี่เลย อ่า ใช่นะครับ แต่ว่าถามว่าตัวที่มันผสม foundation ก็มี
อืม
อ่าตัวนี้เลย Q Press เหมือนกัน
คิวเพรสคิวเพรสต้องเข้าแล้ว
เข้า Q ต้องเข้าแล้วหนึ่ง
<laughs> เพราะว่านี่ค่ะ
นะ ก็ Q Press
เอา Q Press มาเหมือนกันอ่ะเล่าตัวนี้ก่อนยังไง
ก็คือเลิศคือว่ามันก็
เป็นแป้งผสมรองพื้น
อ่าก็คือแน่นขึ้นมาหน่อยมากกว่าแป้งฝุ่นนิดนึงนะฮะก็คือเอาอยู่ทั้งวันเหมือนกันติดหน้ากากนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่หลุดมากนะฮะ
อ่ะ อืม อืม จริงตัวนี้ก็คือให้งานผิวที่โอเคนะ แต่ว่าปกปิดติดทนสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากจะหาแป้งพับราคาไม่แพง ติดทนผิวโอเค
อืม
ไม่ได้ดูหนาเตอะตัวนี้ผู้ชายใช้ได้แล้ววันนี้ก็คือใช้หรือเปล่าคะ
อยู่ ใช้มาใช้จริง
ดีมาก คือมันแบบผิวมันดูโอเค ไม่ได้หนาเกินไป มันยังให้ความแบบ natural แต่ว่าก็ปกปิดในสิ่งที่เราอาจจะแบบไม่มั่นใจ เช่นแบบพวกรอยสิว ความดำๆด่างๆบนหน้าที่แบบเอออาจจะสีผิวไม่สม่ำเสมอ
อืม
ส่วนของขวัญนะคะ
ครับ
จริงๆ ถ้าเกิดขวัญทารองพื้นอะจะไม่ทาแป้งพับแล้ว เป็นเหมือนกันปะหรือว่าเซตแป้งพับบางๆอืม
อืม จริงๆนิดนึงคือใช้แปรง
อ๋อเออเข้าใจ
ไม่ใช่พับเลยอ่า
คืออย่างขวัญนะ ถ้าวันไหนทารองพื้นอะก็จะไม่ทาแป้งพับ แต่ว่าก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะ Ivory Snow เหมือนกัน Q Press เหมือนสปอน แต่ไม่ได้สปอน <laughs> แต่ไม่ได้สปอนนะคะ
คิดเลยต้องเข้า ไปต้องเข้าแล้ว
คืออันนี้ใช้ดีมาก คุมมันดีมาก แล้วก็เนื้อเขาไม่ได้หนาจนเกินไป แล้วขวัญรู้สึกว่าราคามันถูก
อืม
สามารถแบบบกไปนานๆแล้วก็จะไม่รู้สึกเสียดายมาก
เป็นเนื้อฝุ่นๆหน่อยเนาะ
เป็นเนื้อฝุ่นๆ ใช่ แต่ว่าข้อเสียสำหรับขวัญอะคือแบบรู้สึกว่ารูมันใหญ่
อ่า
พอรูมันใหญ่อะมันก็เลยเหมือนทะลักทะลักใช่
มันจะออกเยอะออกเยอะเกินใช่ไหม
เราก็เลยไม่ต้องแบบขอขอออกก่อน แต่ว่าถามว่าคุมมันดีไหมคุมมันดีมาก เทียบเท่ากับพวก counter brand แพงๆ ที่เน้นคุมมัน อันนี้คือเอาอยู่ค่ะมี
เลิศนะครับ
base makeup อีกไหมคะ เฉดดง shading อะไรอย่างงี้ไหมคอนซีลเลอร์อ่ะใช่คอนซีลเลอร์ต้องพูด
คอนซีลเลอร์
นี่เอามาสองอัน
คือพกไว้แต่ว่าจริงๆไม่ค่อยได้ใช้จะใช้เฉพาะวันที่แบบนอนน้อยๆแล้วรู้สึกว่าแบบใต้ตาคล้ำมากแต่ว่านานๆใช้ทีไม่ได้ใช้บ่อยนะฮะใช้เป็นตัวคลินิกตัวนี้เลยนะครับผม
อืม อ่ะใต้ตาคล้ำ เออ อันนี้เนียนนะเนื้อดี
อ่ะต้องให้คุณขวัญอธิบายตรงนี้แล้วแหละว่ายังไง
คืออันเนี้ยมันจะเป็นรุ่น Even Better ใช่ปะคือมันช่วยปกปิดด้วย แล้วก็เหมือนช่วยลดรอยไปด้วย เหมือนเขาผสมสกินแคร์เข้ามานิดนึง
อืม
แล้วเนื้อเขาก็จะมีความยืดหยุ่น ใช้กับพวกรอยสิวใต้ตาอะไรอย่างงี้ได้ค่อนข้างดี
ดีเลยจริงๆอ่ะของคุณขวัญ
เออตัวเนี้ยเนื้อดีส่วนของขวัญของขวัญเอามาสองตัว คือเลือกไม่ได้ ก็เลยเอามาสองตัว
รักทั้งสองรักพี่สีแดงน้อง
รักทั้งสอง ก็คือ Anastasia นะคะ Beverly Hills แล้วก็ Six Story อันนี้ที่น้องโบกัสเป็นพรีเซนเตอร์ คือขวัญรู้สึกว่าอันเนี้ยเนื้อก็ดี ราคาถูกด้วย แล้วสำหรับใครที่อยากลองขวัญรู้สึกว่า range สีมันกว้าง แล้วมันก็ราคาไม่แพง สองสามร้อยประมาณเนี้ย แล้วมันก็ใช้ได้นานนะ ขวัญใช้เบอร์ สิบ Ivory นะคะ
สิบ
ก็ค่อนข้างพอดีผิว แต่ตัวที่ชอบมาก ๆ เลยช่วงเนี้ยก็คือ Anastasia Beverly Hills อันนี้ซื้อมาจาก Sephora ขวัญใช้เบอร์สี่แต่จะบอกว่ารุ่นเนี้ยสีแม่งไม่เรียงกัน คือสมมติว่าคือหนึ่งมันควรจะขาวสุด แล้วก็สองสามสี่ใช่ปะแต่บอกว่าสี่อ่ะขาวกว่าสาม
อ่า แล้วมันคือสลับกันเหรอ อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกให้ทุกคนไปลอง แต่ว่าเนื้อเขาจะมีความคล้ายๆกับเอ่อ Hourglass ที่ขวัญเคยชอบก่อนหน้านี้ แต่อันเนี้ยจะคือเหมือนตึบกว่าแต่บางกว่า ให้ผิวที่ดูบางกว่านิดนึงนะคะคอนซีลเลอร์ก็คือใช้ปิดใต้ตาปิดสิวอะไรก็ว่าไป
อืม เลิศ
คอย makeup ดีกว่า เห็นแบบนี้มีคิ้วแต่เขียนคิ้วปะ
คือ นิดหน่อยปัดปัด
อ่าก็คือแบบเติมตรงที่มันหายหายไปอืมอ่าใช้อะไรคะ
ใช่ คือคือเป็นคนเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเวลาแต่งหน้าคือจะไม่ไม่เขียนคิ้วแล้วมันก็จะดูแบบเอ๊ะยังไงมันจะดูบางไปหน่อย
เออ อืมเข้าใจหน้ามันจะโล้นอืม
มันจะดูหน้าโลน อ่ะมันจะหน้าซีดๆไปหน่อย
ใช่
ก็เป็นเขียนคิ้วแบบซื้อที่วัตสันไม่ได้จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรนะฮะ
คือเลือนลางจน
ก็คือเรือนแบบใช้จริง
ไหนขอดูหน่อย
จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไร
ของมี
เอาเหรอ
เอ็ม พีอี มี
ก็คือเลิศ
อันนี้เป็นแบรนด์ไทยที่ใช้ดีเหมือนกัน
แค่เติมเติมแบบตรงที่มันวาววาวแหว่งแหว่งนิดหน่อยเท่านั้นเอง
อ่า เทคนิคการเขียนคิ้วผู้ชายก็คือเติมตรงที่แหว่งแหว่ง
อ่า ใช่แค่นั้น
เราจะไม่เขียนหนามากเหมือนผู้หญิงอ่า
เพราะเราไม่ใช่ผู้หญิงไงอ่า
ไม่งั้นมันก็จะดูเกินไป
มันจะ on stage เกินไป
หน่อย เพราะไม่งั้นเราก็ต้องอาจจะต้องเติมตาเติมแก้มเติมปากเพื่อ่ให้มัน
ใช
balance กัน
ใช่
อ่ะสำหรับขวัญที่เขียนคิ้วขวัญเป็นคนคิ้วบางมากเหมือนกัน
อ่ะของคุณขวัญ
ก็คือถ้าไม่เขียนคิ้วอะก็คือหน้าโล้นไปเลย ถ้าเลือกได้อย่างเดียวสำหรับการแต่งหน้าคือเขียนคิ้ว
อืม
ไม่มีคิ้ว
ผู้หญิงขาดคิวไม่ได้อ่ะพูดแค่นี้
จริง แล้วก็ขวัญใช้ของเคสนะคะ สภาพก็คือยับเยินเหมือนกัน ใช้มานานมากแล้ว จริงๆก็คือมีก่อนหน้านี้แต่ว่าอันนี้คืออันใหม่ เนื่องจากว่าอันก่อนหน้านี้แตกหล่นแตกใช้ที่แพนแล้วนะ
อืม
แต่ว่ามันหล่นแตก อันนี้ใช้เบอร์ อี เอ็กซ์ ห้า ก็เป็นสีที่ใช้ตอนนี้เลย ก็คือรีบๆเขียนมามันก็เขียนง่าย สีอะติดคิ้ว คือปกติสีฝุ่นอะมันจะเหมือนไม่ค่อยติดคิ้ว
อืม มันจะหลุดง่ายเนาะ
ใช่ยิ่งถ้าเกิดเราทาแป้งอะมันจะไม่ค่อยติดใช่ป่ะแต่เคสอะคือดี
อืม
คือติด pigment ก็คือโอเคมาก
เราคือทั้งวันเลยไหมแบบอยู่ทั้งวันเลิศ
ทั้งวันทั้งวัน ถ้าไม่เอามือไปลูบนะ
อืม
อันนี้ก็คือทั้งวันแนะนำมากค่ะ must have
งานแก้มไหม
เออเอามาหรือเปล่า
งานแก้มไหม
เฮ้ยเอามาเอามา
งานแก้มต้องเข้า
อ่างานแก้มค่ะ
คือจะบอกว่า <laughs> ใหญ่มากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ผู้ผู้ชายใช้แก้มด้วยเหรอใช้คือถ้าเกิดเราเราทารองพื้นทาแป้งแล้ว
เฮ้ย นี่คืออันเท่านี้ เออ มันวอก
มันใช่มันมองแล้วมันก็จะดูหน้าซีดต้องมีแก้มแบบเบาๆแต่ไม่ได้แบบเป็น
อ่า
on stage ขนาดนั้นแล้วคือลางมากใช้จริงยี่ห้ออะไรครับคุณขวัญ
อืม อืม ซูเปอร์มัมผิดด้านค่ะคุณแม่เอ้ยถูกด้านแล้ว
ซูเปอร์มัม เอาเหรอ <laughs> ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
<laughs> แกกเวอร์
ถูกแล้วเฮ้ย
เนี่ยสีประมาณเนี้ย
นี่ภูมิใจมากนะ เวลาให้อะไรใครไปแล้วแบบใช้อะ
สีประมาณเนี้ย ใช้จริงแม่
เออแล้วเหมือนจะใช้โทนสีส้มเนาะ
เนี่ยประมาณแล้วแบบ มัน natural ใช่
ส้มกลางๆ
ใช่
โทนชมพูไม่ใช้เพราะว่าใช้แล้วแบบมันโป๊ะปะเออเออ
มันโปะมากเนี่ยกำลังดีกำลังแบบใสๆดูแบบเด็กๆน่ารักน่ารัก
อืมติดทนไหมคะอันนี้ซูเปอร์มัม
ทนรอด
ซูเปอร์มัมติดทนทุกรุ่น
ชอบ
ทุกรุ่นจริงๆ
love มาก
อย่างรุ่น Girl Crush ที่ขวัญมีที่มันเป็น Single Brush ก็ใช้ดีมาก
อืม
อันนี้ก็คือจะเป็นตลับใหญ่ที่แบบเออ เราอยากจะแบบเปลี่ยนสีแล้วก็แบบสวิชสีไปมาได้
ใช่
ส่วนของขวัญนะคะ
love
เอาอะไรอันน้อยของ Tom Ford ซึ่งตอนนี้อินมากเพราะว่าขวัญเป็นคนแบบขาวใช่ปะแล้วบางทีปัดสีส้มแล้วหน้ามัน คือไม่เข้ากับสีส้มอะ
อ๋อแต่แบบโทนหน้าไม่เข้ากับสีส้ม
โทนหน้าไม่เข้ากับสีส้มเลย แล้วพอเราไปใช้สีชมพูอ่ะ มันก็กลายเป็นส้มอยู่ดี พอผ่านไปพอมัน oxidize อ่ะ
เข้าใจเพราะสีอ่า
มันก็เป็นสีส้ม ก็เลยใช้เทคนิคที่แบบเลือกเป็นสีม่วงๆหน่อย จะสังเกตว่ามันมีความเป็นสีม่วงอะดู
อืม
คือพอปัดแล้วมันจะเป็นสีนี้ เป็นสีชมพูนิดๆซึ่งหวานว่าอันเนี้ยติดทนมาก แล้วก็ใช้แค่นิดเดียวแบบแตะครั้งเดียวอะแล้วมันก็เคาะเคาะที่มือนิดนึงแล้วค่อยปัด
อืม
ก็คือสีติดทนมากของ Tom Ford ติดทนทุกสี
อืมจริงๆเรื่อง blush on เนี่ยมันเลือกสีไม่ได้มันต้องแบบลองกับผิวหน้าด้วยมันเป็นศิลปะเนาะ
เลย จริงจริงเพราะเพราะบางทีอ่ะเราทารองพื้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่
มันไม่เหมือนทาบนหน้าสดอยู่ดีอะเหมือนเราปัดบนแขนก็สีไม่เหมือนตอนที่เราทารอ่งพื้นไปแล้วทาแป้งไปแล้วอะไรแบบนี้ผิวแต่ละคนมันก็เข้าแบบหลายสีอะเออไปลองใช้ดูนะคะ
อืม อืมใช ใช่ ใช่ต้องไปลองใช้ดูเนาะ ต่อไปสุดท้าย
อืม
งานปาก
งานปาก
อ่ะ
ผู้ชายทาปากหรือเปล่าหรือว่าทาแค่แบบไม่มีสีหรือแบบทามีสีนิดหน่อย
แล้วแต่คนส่วนใหญ่ก็มันควรจะมีแบบชมพูนิด
สมมติไปเดท
อ่ะมันต้องมีหน่อยป่ะถ้าเกิดไม่ชมพูมันก็แบบอ้าวอีนี่ปากซีดเป็นป่วยหรือเปล่า
สมมติไปเดท อ่ะแล้วยิ่งเราทาแป้งทารองพื้น
ใช่ไหมใช่ไหมทาแป้งรองพื้นทาแก้มแล้วปากซีดก็คือป่วย
<laughs> บ่ได้
มาได้เลยส่วนใหญ่ก็จะใช้ลิปลิปมันเป็นหลัก
อืม อ่ะ
นี่เลยรา beauty
เฮ้ยใช้ Rare Beauty นะคะเป็นสีอะไรเอ่ยอ๋อเป็นเปลี่ยนสีปะ
อ่าก็คือเป็นลิปมัน ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อ๋อคือทาเหมือนเป็น base
ใช่เป็นแบบใช่
หรือว่าทาในวันธรรมดาธรรมดา
เพราะมันจะใช้สองตัวใช้นี้ด้วย
อ่ะ อันนี้คือคลินิก
อืม
อันนี้คือมีสีถูกไหมสวอชให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ เพราะแบบ
เฮ้ยสีธรรมชาตินะ
คือมันแบบไม่ค่อยมีสีเลยอะคือแบบแตะเบามากแต่แบบนิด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 แล้วก็ตบด้วยลิปมัน
น้อยมาก อ๋อ
ก็คืออยู
ก็เป็น trick เป็นคนปากมีสีอยู่แล้วปะ
่ เอาไปสีแต่ว่าจริงไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ทาเยอะขนาดนี้นะฮะแตะนิดเดียว
อันนี้หน่อย อืมให้มันแบบไม่ซีด
อ่าให้มันดูแบบสุขภาพดี
ของนี้ที่พกอยู่ในกระเป๋านะคะก็คือที่ชอบมากช่วงนี้อันนี้เป็นลิปมันซึ่งหอมมากให้ลองดมเคยลองใช้ปะ
เปลี่ยนสีไหม ไม่เคยเป็นอันนี้เป็นสีไหม
อันนี้ไม่เปลี่ยนสีแต่ว่าเนื้อมันจะเป็นสีแดงๆ
เนื้อเป็นเจลอะไรปะ
ก็จะบอกว่ามันหอมมาก
อ๋อก็เป็นแบบ
เป็นเหลวๆเหมือนกลอส
เหลวๆอ่าเป็นกลอสใช่ใช่
แต่ว่ามันไม่ได้เหนียวนะ
อืมกลิ่นหอมนะ
กลิ่นหอมมากอันเนี้ยของ Country and Stream ใช้เหมือนแบบระหว่างวันที่ปากแห้งแล้วแบบบางทีเราอะใส่หน้ากากใช่ปะ
อ่า
มันก็ไม่เห็นสีอยู่แล้วแล้วบางทีเราก็ปากแห้งก็ใช้อัน่นี้ไปเลยถ้าเกิดอยากจะให้แบบมีสีด้วยชุ่มชื้นด้วยก็จะใช้อันนี้ของ
อ่าใช
Supermom ของ Supermom ใช้ดีหลายอย่าง
จะไม่อีกแล้วคือมันต้องเข้าแล้วแหละ
อืมสุดปังเป็น Glossy Lasting Tint เป็นสีที่ขวัญทาอยู่ตอนนี้แล้วคือ
เอาเป็นทิน
ทาตลอดมันเป็น tint ก็จริงนะแต่ว่ามันชุ่มชื้นแล้วมันไม่เหนอะอารมณ์เหมือนกึ่ง gloss กึ่ง tint เม
เอาแต่สีสวยนะ
อ่ะลองปาดบนมือ สีเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วพอเราเกลี่ยมันจะเป็นแบบชมพูแดงกำลังดีอะ
มันดูไม่แก่เนาะเพราะเห็นอย่างนี้มันดูเหมือนแก่เนาะแต่พอบอกทาแล้วอ้าวเบา
มันดูไม่แก่ใช่ สีในแท่งพอเราดูดึงออกมามันจะเหมือนแก่ให้ให้ต้นปาล์มโชว์ว่าสีที่แท่งอะเหมือนจะแก่เห็นปะคะแต่พอทาจริงอะมันไม่แก่นะแล้วมันแบบทำให้หน้าดูผ่องอะไม่รู้นะสำหรับผิวขวัญอะมันดูเออดูโอเคค
มันจะเหมือนแก่เห็นไหม เออ สวย อืมมันดูเด่น อืมื
ออย่างที่บอกคือเป็นคนไม่ทาสีส้มแต่ถ้าวันไหนอยากจะลุคเป็น matte อะไรอย่างนี้นะคะจะใช้อันนี้
อ่ะ
Charlotte Tilbury คือชอบมากสีดีมากสีเหมือนแก่อีกแล้วแต่จริงๆ
อ๋อคล้ายๆกันแต่ว่าพอเราลงไปในในในผิวเรามันก็จะแบบ soft ลง
ใช่ เห็นปะ คือมันจะมีความเป็นแดงอันนี้คือสี เอ็ม ไอ Kiss มันคือสี Bond Girl ก่อนหน้านี้แล้วเขาเปลี่ยนชื่อสีเป็นสี เอ็ม ไอ Kiss สีโทนนี้ปกติทาปะ
ไม่ไม่น่าจะได้
นะเพราะมันเข้มไปใช่ไหม
ไม่น่า ใช่ผู้ชายแบบชมพูเบาๆพอ
อืมของขวัญก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือไม่แต่งตาใช่ปะ
อ่า ไม่แต่งไม่แต่ง
เฮ้ยงั้นขอพูดอีกนิดนึงขอพูดงานมาสคาร่านิดนึงจะบอกว่าเป็นตัวที่อินมากตอนนี้เป็นคนขนตาตกปะแต่ว่าผู้ชายไม่ปัดอยู่แล้ว
ไม่ผู้ชายไม่ไม่ปัดขนตา
เพราะมันจะ
ไม่แต่งตาเออมันจะออกงานใช
เกินเกินลุคที่เราอยากจะทำของขวัญจะเป็นจองแซมูนอันนี้คือนี่นะคะแท่งสีแดงไม่ต้องจำชื่อรุ่นก็ได้เพราะว่าเขามีรุ่นเดียวมาสคาร่าก็คือรุ่น
่ อืม
Style Up Lash Mascara นะคะตัวนี้คือติดทนมากแล้วขนตาเด้งมากคือขวัญเป็นคนขนตาสั้นมาก
อ่าใช่ของตาสั้น
แล้วทิ่มลงแบบก็คือต้องงัดใช่ป่ะพองัดเสร็จแล้วเราก็เอาเนี้ยปัดแล้วคือมันอยู่ทั้งวันจริงๆอ่ะมันเด้งอยู่อย่างนั้นทั้งวัน
ได้หนีบได้หนีบขนตาไหม
หลังจากปัดหรอ
อ่า
ไม่
ไม่เลยก็คือตัวนี้ตัวอยู่
ไม่ตัวนี้ตัวเดียวก็คือดัดก่อนแล้วก็ปัด
อ๋า
คือบางคนเขาจะดัดปัดดัดเพื่อให้มันแบบเด้งกลับมา
อ่าให้มันอยู่
เพราะบางทีเราตอนเราปัดอ่ะมันจะยืดออกไป แล้วมันก็จะแบบออกไปอย่างนี้มันจะไม่ขึ้นอย่างเงี้ย
อืม อ่ามันจะตรงไป
คือถ้าเกิดคนขนตายาวอ่ะมันก็จะแบบมีความสวอนขึ้นไปใช่ปะคือก็คือปัดให้มันงอนขึ้นไปอย่างนี้ได้แต่คนขนตาสั้นอ่ะ
อืม ผมจะสั้นอ่า
ไม่ไม่มีพื้นที่ให้แบบ
ให้มันออกขึ้นไปแล้ว
ก็เลยต้องขึ้นไปเลย ก็จะเห็นอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคสำหรับคนขนตาสั้นนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนี่ก็คือ makeup ที่ขวัญพกมาหลักๆ ก็จะประมาณนี้คิ้วปาก
รองพื้น
รองพื้น แก้มแล้วก็มีขนตานิดนึง
อ่า
แต่ของต้นปาล์มก็คือคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อยากจะแบบมี trick อะไรไหมสำหรับผู้ชายที่อยากจะแต่งหน้าตัวเองดูดีขึ้น
จริงๆผู้ชายแต่งหน้าแบบรองพื้นเบาๆนิดเดียวแล้วก็แป้งฝุ่นก็คือพอแล้ว
อืม ใช้อะไรทารองพื้น
ใช้มือใช่ใช้มือทาเลยแบบเนี่ยแต่แต่ปุ๊บตายไปไปแล้วก็เอามือแบบเกลี่ยเลย
จริงเหรออ๋อ อ๋อ เพราะว่ามันจะได้ความมันแล้วมัน control ง่ายด้วยใช่ปะ
ใช่คือเราแค่อยากปรับสีผิวนิดหน่อยไม่ได้อยากให้มันปกปิดเป็นปูนฉาบขนาดนั้นแค่ปรับสีผิวหน้านิดหน่อยเองนะฮะ
อืม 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 เข้าใจ ก็คืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วผู้ชายก็แต่งหน้าได้
แต่งได้บางคนแต่ง
ไม่จำเป็นจะต้องอะไรเลยอะคือจริงๆผู้ชายหรือเพศอื่นๆคืออะไรก็ได้อะสามารถแต่งหน้าเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นได้
อืม ใช
เพราะมัน่คือการทำให้ตัวเองดูดีขึ้นแล้วมันไม่ควรมีเพศสภาพหรืออะไรมากั้นเลยอะเออก็ไปลอ่งดูนะคะ
อ่า ใช
ก็เป็น trick การแต่งหน้าผู้ชายแล้วเกิดผู้หญิงมันก็แบบทั่วๆไปอยู่แล้วเนาะก็ลองไป adapt การใช้กันได้บางคนชอบให้มันแบบเด่นกว่านี้หนากว่านี้ก็แบบไปลองปรับ
ก็ปรับได้แล้วแต่คนชอบเลย
แล้วแต่ชอบ วันนี้ก็ขอบคุณต้นปาล์มนะคะ จากหนีร้อนไปโรงแรมให้ฝากช่องนิดนึงว่ายังไง
อ่าสำหรับคนที่ชอบไปนอนโรงแรมนะครับไป staycation เนี่ยก็ลองไปดู
อืม
review กันได้เลยนะครับมีโรงแรมในกรุงเทพเนี่ยหลายที่เลยนะครับใน
อืม
Facebook ก็คือหนีร้อนไปโรงแรมนะครับเป็นแฟนเพจนะครับแล้วก็ใน YouTube เนี่ย search หนีร้อนไปโรงแรมได้เลยนะครับหรือว่าช่องต้นปาล์ม
อืม
เอ แอล เอช ได้เลยนะครับผม
ตั้งแต่พักมาเนี่ย ชอบที่ไหนที่สุด
เฮ้ยพูดได้เหรอ
<laughs> อยากให้ spoil ไง
พูดไม่ได้พูดไม่ได
ตอนนี้
้
ดูทุก อี พี เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้นะคะ
อ่ะ
ไปดูได้เลยเพราะว่า review แบบเยอะมากแล้วก็
ไปดูได้เลย ยี่สิบกว่า อีพี แล้วตอนนี้
สุดยอดไปเลย
ไม่มีการพักเลย
เออ ก็คือไปทุกอาทิตย์ทุกวันเวอร์นะคะ
ไปดูกัน
จนเพื่อนงงแล้วว่าไปอะไรตั้งหนาก็ไว้เราเจอกันคลิปหน้าไว้ถ้ามีโอกาสก็มาทำคลิปด้วยกันอีก
ได้ยินดีมากเลยนะครับ
โอเคไว้เผื่อขวัญจะไปโผล่อยู่ในช่องหนีร้อนไปนอนโรงแรมบ้างโอเคค่ะ
ยินดีครับ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย